เกิดมาทำไมขึ้นตอนที่ 78 การจะเป็นพระยาโสดาบันหลักที่ 2 ครั้งที่ 3 นะ คราวที่แล้วพูดถึงว่าวัฏฏะสงสารหรือสังสารวัฏเนี่ยนะ ไม่พุทธเจ้าบอกเราไม่มีเบื้องต้นเลยเบื้องปลายไม่มี สังสารวัฏหรือว่าสังสารคือความเวียนว่ายตายเกิดเปรตเป็นสัตว์เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เทวดา มารมั่งเทวดาสมมุตินะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ ตกนรกขึ้นสวรรค์ตกนรกขึ้นสวรรค์สวรรค์สมมุตินะตกนรกตกนรกตกนรกทุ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 กอย่างเงี้ย เป็นวัฏฏะสงสารนึกง่ายๆสิ สมมติเราติดเรายึดเราผูกพันอะไรที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เนี่ย สมมติเราติดยาบ้าเนี่ย เราเสพไม่รู้จักอิ่ม มันเป็นวัฏฏะสงสารมันเป็นสังสารวัฏ เธอต้องชดใช้กรรมจนกว่าเธอจะสิ้นกรรม ตกนรกอ่ะ ติดคุกออกมาเกิดมาเอาอีก ติดออกมาอีก ก็อย่างเงี้ย นะจนกว่าเธอจะสิ้นกรรม ตกนรกก็ไม่ตายไง จนกว่าจะหยุดการกระทำนั้น ก็สิ้นกรรมการกระทำที่เป็นเลิกติด ยึดผูกพัน สัตว์นั้นมันก็ตายก็จบ เนี่ยง่ายๆเลยเห็นเลย นะเนี่ยพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้เลยเห็นไหม เพราะไม่รู้ทุกข์นี่แหละ เพราะทุกข์ คนพาล ต่างก็ตกไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรก และจะกลับมาเกิดอีกนั้นยากแสนยาก พระเจ้าเปรียบเหมือนเต่าตาบอด ในมหาสมุทรทั้งสี่ เต่าตาบอดนะอยู่ในมหาสมุทรทั้งสี่มีพายุไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังแล้วมีแอกมีอยู่รูเดียว100 ปี ไอ้แอกรูเดียวเนี่ยนะพายุอะไรก็พัดไปทั่วเลย100 ปีเต่าตาบอดนะถึงจะ สอดหัวขึ้นมาแล้วอยู่ในสอดเข้าไปในห่วงพอดี นะยากไหมนะยาก ฉันใดเหมือนกัน การที่จะรู้จักทุกข์หรือการที่เธอจะเกิดเป็นมนุษย์อีกอะ มันยากกว่านั้น เดี๋ยวพระเจ้ายกตัวอย่างต่อไปจะเกิดเป็นมนุษย์ยังไง นะ แต่การที่จะรู้แจ้งทุกข์นั้นนะยิ่งยากกว่านั้นอีก เธอคิดดูสิ เพราะอะไรเพราะการตกนรกเนี่ยไม่มีการประพฤติธรรมที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ การประพฤติชอบทำกุศลทำบุญก็ไม่มีการทำบุญที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงมีแต่เคี้ยวกันเอง ผู้ไม่มีปัญญาหรือมีปัญญาน้อยกว่าก็จะถูกเคี้ยวกินอยู่ตลอดเวลา จึงต้องศึกษาเรียนรู้ให้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเสีย เรียกว่าทำให้แจ้งทุกข์ การจะรู้ทุกข์นั้นน่ะยากมากคนส่วนใหญ่จึงไม่สนใจเพราะยากสนใจแต่ง่ายๆปฏิบัติง่ายๆก็ยิ่งจะไม่รู้แจ้งทุกข์เข้าไปอีก นะ จึงต่างก็ยัดเยียดในนรก จะไปเกิดเป็นมนุษย์อีกยากอีก นะเหมือนแอกรูเดียวที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ หลังตายก็จะไปเกิดอีกเป็นมนุษย์นะเนี่ยนะเกิดหลัง ตายไปแล้วจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากอีก นะ พระเจ้าถามภิกษุว่าขี้เล็บในมือของพระองค์เนี่ยขี้เล็บในมือเราเนี่ย กับแผ่นดินทั้งโลกเนี่ย อันไหนมากกว่ากันภิกษุบอกเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยพระเจ้าข้าขี้เล็บในมือเนี่ยมันน้อยมากแผ่นดินในโลกนี้มันเยอะยากเปรียบเทียบไม่ได้ฉันใดกลับกันก็ฉันนั้น การที่เธอเกิดเป็นมนุษย์ แล้วจะเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นเท่าขี้เล็บในมือของเรา ตัวเธอทุกคนน่ะ จะเป็นขี้เล็บในมือเธอหรือเปล่า ในมือของพระเจ้าไหม <laughs> ถ้าเธอยังไม่เห็นทุกข์ยังมีมิจฉาทิฏฐิอีก เป็นทั้งแผ่นดินนั่นแหละ <laughs> นะไอ้นี่มาพูดตามพระเจ้านะไปดูได้เลยเล่ม19นะพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬา นะ ทีนี้พระเจ้าตรัสต่อไปว่า พระเจ้าตรัสไปว่าการที่เห็นทุกข์นั่นน่ะ เปรียบเสมือนเอาขนเล่ม19อีกเหมือนกัน การเอาปลายขนสัตว์นะปลายขนทรายอ่ะแล้วตัดเป็น7เสี่ยง แล้วเอาไอ้ปลายที่ถูกตัด7เสี่ยงเนี่ยมาสอดเข้าในรูของปลายขนทรายอีกที เป็นยังไงยากหรือง่ายยากพระเจ้าค่ะ นั่นแหละ การที่เธอจะเห็นทุกข์เธอจะเกิดเป็นทุกข์เธอจะเกิดเป็นมนุษย์อีกอ่ะ ยากกว่านั้นอีก เธอคิดดูสิ พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นน่ะมันกี่พันปี จะถึงอุบัติและพระเจ้าจะสอนอีกก็ยาก ขณะนี้พระเจ้าไม่มีแล้วพระอรหันต์สมัยนั้นก็ไม่มีแล้ว แล้วเราเกิดมาเป็นคนก็ยากแล้วเกิดเป็นคนไม่อยู่ในประเทศไทยก็ยาก ไปเกิดเอธิโอเปียไปเกิดต่างประเทศอีกเป็นไง ไปเกิดเป็นโรฮิงญาเป็นยังไง ทรมาน นี่เกิดในประเทศไทย นับถือศาสนาเป็นส่วนใหญ่และคนที่เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประกาศให้ได้เห็นพิสูจน์ได้ทั้งโลกนี้โลกหน้าที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน คนจะฟังตรงนี้มันกี่คน อาตมาเชื่อว่า ลองยาย่ามาเถอะ หลายล้าน ดูในนั้นเอาก็ได้ ไอ้คนจะเอาสัจจะความจริงมาเปิดเผยนี่ก็ยาก กว่าจะได้อุบัติมาสักคนกว่าจะได้รับฟังคำสอนกว่าเธอจะได้ฟังสักครั้งหนึ่งยาก เธอเคยเกิดเป็นเต่าตาบอดมาแล้ว100 ปีทรมานมากมาย บัดนี้เธอเกิดเป็นคนแล้วอ่ะ เธอจะละโอกาสนั้นไปเหรอ จะเสียโอกาสนั้นไปเหรอ รีบเร่งขวนขวายพิสูจน์ บอกแล้วไม่ต้องมาตอบแทนอะไรอาตมาอาตมาไม่ได้ทำเพื่อจะลาภยศสรรเสริญไม่เอา สมบัติของอาตมาคือให้พวกเราน่ะพ้นทุกข์พ้นจากวัฏสงสารเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า ที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน อาตมาถึงเอาหลักพระโสดาอาตมาถึงมั่นใจไงว่า ถ้าเธอปฏิบัติตามเชื่อ ฟังทำตามไม่เห็นผลจนกว่าเห็นผลนะเธอเป็นได้แน่นอนถ้าไม่เป็นอาตมาจะสึกทันที จะเป็นทาสรับใช้เธอ ยืนยันคนเดียวมีเงื่อนไขข้อเดียวเธอต้องฟังทุกตอน ทั้ง TikTok และ YouTube แต่ถ้าอาตมาตายไปก่อน นี่ก็จะเดินเข้า 70-80 แล้วถ้าอาตมาตายไปก่อนก็ ไม่รู้จะว่าไงนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น ถ้ายิ่งอายุมากเขาบอกว่า แก่แล้วต้องรีบจ้ำเขานะโยม มันจะไม่ทันการ เพราะคนจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ ตายด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้แม้คนก็ตายกันเยอะแยะเห็นไหมสงครามโลกจะเกิดเนี่ย จะเป็นยังไง เธอก็จะมองพุทธเจ้าบอกว่า เธออยู่ในที่มืดที่มืดคือวัฏสงสาร แล้วใหญ่ไม่หาแสงสว่าง พระองค์เอาแสงสว่างมาให้แล้วเธอจะละโอกาสนั้นเหรอ อ้าวอนุโมทนาฟังต่อคราวหน้าสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะเป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อไปไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านผู้มีปัญญา ดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม ก็จะสว่างไสวไปรอบบ้านท่าน แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะ